สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ 14 มีนาคม 2018 นะครับอยู่กับอาชุยทางอาร์เซนอลดิคับสำหรับข่าวสารความเคลื่อนไหวของสโมสรอาร์เซนอลในวันนี้นะครับก็คงจะต้องกลับมาว่ากันด้วยเรื่องของ การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งอาร์เซนอลจะทำการแข่งขันเป็นนัดที่ 29 นะครับในสุดสัปดาห์นี้เดี๋ยวเราจะได้ว่ากันในเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยจะไม่มีแข่งขันพรีเมียร์ลีกนะครับพวกเขาเลื่อนนัดที่ 29 ไป แข่งก่อนหน้านี้แล้วเพื่อหลีกทางให้กับโปรแกรม นัดชิงชนะเลิศของฟุตบอลคาราบาวคัพในฤดูกาล 2024-2025 นะครับแต่ก็น่าเสียดายที่ถึงแม้ว่าอาร์เซนอลจะเก็บ 3 คะแนนได้ในสัปดาห์นี้แต้มก็อาจจะยังคงห่างเกินไปที่จะลุ้นแชมป์นะครับ12 แต้มกับอีก 9 นัดที่เหลืออยู่เนี่ย มันก็ยังพอ เป็นไปได้นะแต่ว่าสภาพทีมอาร์เซนอลตอนนี้เนี่ยมัน ไม่สามารถคาดหวังถึงผลการชนะรวด 9 นัดต่อจากนี้ได้นะแต่ถ้าเราทำได้ก็มาดูกันว่าลิเวอร์พูลจะอยู่ที่ตรงไหนนะครับเมื่อพวกเขาแข่งขันครบ 38 นัดเอาล่ะแต่ว่ายังไงก็ตามถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ลุ้นแชมป์เนี่ยก็คงจะต้องเชียร์กันต่อไปนะครับก็มองหาเป้าหมายอื่นๆในการเชียร์ก็แล้วกันไม่ว่าจะเป็นการคว้าอันดับที่ดีที่สุดเพื่อ support เรื่องของ รายได้นะครับที่จะกลับเข้ามาสู่สโมสรเรื่องของเงินรางวัลแต่ละอันดับที่แต่ละทีมทำได้เมื่อจบฤดูกาลเนี่ยก็จะมีเม็ดเงินที่เข้ามาสู่สโมสรแตกต่างกันไปนะครับถึงแม้ว่าตำแหน่ง triple รองแชมป์เนี่ยมันจะไม่ได้เท่สักเท่าไหร่แต่มันก็น่าจดจำเหมือนกันนะ <laughs> เอาละก็เชื่อว่าแฟนบอลอาร์เซนอลคงไม่ happy กับตำแหน่ง triple รองแชมป์นะแต่ว่าถ้ามันได้มันก็ยังดีกว่าไม่ได้ใช่ไหมคือตอนนี้อันดับที่ 3 อย่าง Nottingham Forest เนี่ยก็มี 51 แต้มนะครับห่างกับเราอยู่แค่ 4 แต้มเท่านั้นเองจะทำเป็นเล่นไปไม่ได้นะครับเอาเรามาว่ากันด้วยเรื่องราวของโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้นะครับคู่แรกในค่ำคืนวันเสาร์ที่ 15 มีนาคมเริ่มกันที่เวลา 22 นาฬิกามีด้วยกัน 4 คู่นะครับแฟนบอลอาร์เซนอลก็คงจะต้องไปเอาใจช่วยอิปสวิชทาวน์เป็นพิเศษในนัดนี้นะครับเพื่อให้ Nottingham Forest เนี่ยไม่สามารถที่จะเก็บแต้มเพิ่มได้เมื่อเจ้าป่าเนี่ยจะต้องบุกไปเยือนอิปสวิชทาวน์ในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะได้เปิดเอทิฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของไบรตันโฮปอัลเบียนนัดนี้ก็ลุ้นได้เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะไม่ได้ลุ้นแชมป์แล้วแต่ว่าการให้พวกเขาอยู่ห่างๆหลังเราเนี่ยจะเป็นอะไรที่สบายใจที่สุดนะครับ ที่เหลือในช่วงเวลา 4 ทุ่มก็จะมีเอเวอร์ตันที่จะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เวสต์แฮมยูไนเต็ดวูฟแฮมตันจะได้บุกไปเยือนเซาท์แฮมตันนะครับส่วนคู่เที่ยงคืนครึ่งเนี่ยจะเป็นบอร์นมัธนะครับที่จะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดส่วนคืนวันอาทิตย์ที่ 16 มีนาคมนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่แรกแข่งขันกันในเวลา 20:30 น.นะครับเป็นบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์อาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะครับซึ่งผลการแข่งขันของคู่นี้ก็จะมีผล อย่างมากนะครับต่อโอกาสในการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของทั้งคู่โดยเฉพาะเชลซีนะครับอาร์เซนอลคงจะไม่พลาดมากมายขนาดจะทำตั๋วการเล่นฟุตบอลรายการนี้ของฤดูกาลหน้าหลุดมือไปนะครับเมื่อตอนนี้มีอยู่55แต้มจาก28นัดเนี่ยก็ตามหลังลิเวอร์พูลจ่าฝูงที่มี70แต้มจากการแข่งขัน29นัดอยู่15แต้มนะครับเดี๋ยวถ้าเก็บ3แต้มจากเชลซีได้เนี่ยก็จะทำให้หงแดงลิเวอร์พูลกับปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยนะครับแข่งเท่ากันที่29นัดแล้วก็มีผลต่างเรื่องของแต้มอยู่ที่12แต้มเหลือการแข่งขันอีก9นัดก็ในทางทฤษฎีก็ยังพอหวังได้นิดๆนะครับแต่ในทางปฏิบัติมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายๆแต่ยังไงก็ตามแฟนบอลอาร์เซนอลก็คงจะต้องเชียร์ให้ทีมเล่นให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าการเก็บ3แต้มในแต่ละนัดเนี่ยก็เป็นความสุขของแฟนบอลอย่างหนึ่งแน่ๆนะครับโดยเฉพาะเมื่อทีมเอาชนะทีมใหญ่ ทีมระดับท็อปอย่างเชลซีได้ก็ถือเป็นการสร้างขวัญกำลังใจนะให้แฟนบอลเนี่ยมีความเชื่อว่าทีมนี้สามารถจะไปต่อได้นะครับแล้วก็ยิ่งมี ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่จะต้องวัดกันกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเนี่ยการเอาชนะเชลซีได้ก็เป็นเรื่องที่สร้างขวัญกำลังใจได้ ดีทีเดียวนะครับและในเวลาเดียวกันก็จะมีท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่จะบุกไปเยือนเจ้าสัวน้อยฟูแล่มด้วยนะครับในขณะที่เวลา 2 นาฬิกาเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกไปเยือน เลสเตอร์ซิตี้นะครับสำหรับความพร้อมของ อาร์เซนอลนะครับที่จะ ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีในคืนวันอาทิตย์นี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ปืนใหญ่เนี่ยลงเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปตั้งแต่คืนวันพุธที่ผ่านมานะครับในขณะที่สิงโตน้ำเงินครามเชลซีเนี่ยเพิ่งจะเสร็จภารกิจในการเล่นฟุตบอล ยูเอฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 ไปเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับโดยเชลซีเองเนี่ยก็ rotation นักเตะไป พอสมควรนะครับโดยให้จอชอาเซียมปงเนี่ยได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมนี้ แล้วก็มีตัวหลักหลายคนนะครับที่ได้พักไปไม่ว่าจะเป็นมาร์คคูคูเรยา ลีวายโควิล คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคู โคพาลเมอร์ ริสเจมซึ่งคูคูเรยากับโคพาลเมอร์เนี่ยก็ได้ลงมาเร็วหน่อยนะครับตั้งแต่ช่วงพักครึ่งหลังจากที่เชลซีไม่สามารถเบิกสกอร์คู่แข่งได้นัดนี้เชลซีเอาชนะ FC โคเปนเฮเกนไป1-0นะครับจากประตูของคีเนนดิวเบอรี่ฮอลล์ในนาทีที่55นะครับส่วนอาร์เซนอลที่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแบบสบายๆนะครับก่อนหน้านี้หลังจากที่ทำผลงานไว้อย่างยอดเยี่ยมในนัดแรกที่บุกไป เอาชนะ PSV Eindhoven ได้ถึง7-1นัดที่2ก็ได้โอกาสพักผู้เล่นหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นมาติโนเดกาดวิลเลียมซาลิบา โทมัสบาเตริคาโดคาลาเฟียรีเลนโดทอสตาแล้วก็อีธานมาเนรีอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับซึ่ง ก็ทำให้ในสุดสัปดาห์นี้เนี่ยทั้งคู่จะกลับมาเล่นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับตัดปัญหาเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยของตัวผู้เล่นออกไปได้มากทีเดียว โดยตัวผู้เล่นของอาร์เซนอลที่ได้ลงเล่นกับ PSV Eindhoven นะครับก็ มีนักเตะที่อยู่ในข่ายที่จะถูกเรียกตัวไปติดทีมชาติอังกฤษอยู่ 2-3 คนนะครับแน่นอนดีแคนไรซ์ไม่พลาดนะครับแล้วก็ไมลุยสเกลี่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่โทมัสทูเคิลเนี่ยเรียกเข้าไปติดทีมชาติอังกฤษชุดแรกซึ่งก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายจากที่เราได้วิเคราะห์วิจารณ์กันไปก่อนหน้านี้นะครับสำหรับเบนไวท์เนี่ยทางโทมัสทูเคิลเนี่ยก็ดูเหมือนว่าอยากจะ รอดูให้เบนไวท์เนี่ยมีความพร้อมมากกว่านี้อีกสักนิดนึงนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็เปิดโอกาสให้กับเบนไวท์เสมอนะครับเมื่อพร้อมแล้วก็ทำผลงานให้ดีกับอาร์เซนอล และเขาก็จะได้รับโอกาสในการเรียกติดทีมชาตินะครับไม่ได้มีปัญหาเหมือนยุคของเกเรตเซาเกตแต่อย่างใดและทางโทมัสทูเคิลเองก็ยืนยันว่าเบนไวท์เองก็อยากจะกลับมาติดทีมชาตินะครับก็ make sense นะครับเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาหลังจากเข้ารับการผ่าตัดเพื่อรักษาการบาดเจ็บที่หัวเข่าเนี่ยเบนไวท์กลับมาก็ยังไม่ได้โชว์ฟอร์ม คงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นะครับเกมล่าสุดที่เล่นกับ PSV Eindhoven ก็ยังไม่ได้โชว์ความแข็งแกร่งสักเท่าไหร่นะครับเปิดโอกาสให้คู่แข่งเนี่ยตะลุย หลุดขึ้นมาทางฝั่งแบ็คขวาที่เขารับผิดชอบอยู่ประมาณนึงเหมือนกันนะครับเรียกว่าก็สมเหตุสมผลนะครับกับการที่จะต้องรอโอกาสต่อไปก่อนโดยรายชื่อนักเตะทีมชาติอังกฤษที่โทมัสทูเคิลประกาศออกมานะครับสำหรับทำศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกนะอัลเบเนียแล้วก็ลัตเวียที่เวมบลีย์ในสัปดาห์หน้านะครับก็จะประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูจอร์แดนพิกฟอร์ดดีนเฮนเดอร์สันอารอนแรมสเดลแล้วก็เจมส์ทรัฟฟอร์ดนะครับส่วนแผงหลังเนี่ยก็จะมี มาร์คเกฮีริสเจมส์ลีวายโควิลแอชลีคอนซาทีโนลิปราเมนโตจาเรลคอนซาแดนเบิร์นคายวอลเกอร์แล้วก็มาลุยสเกลี่นะครับส่วน แดนกลางเนี่ยก็จะมีจูดเบลลิงแฮม เอเบเรซี่เอเซ่ จอร์แดนเฮนเดอร์สัน เคอร์ติสโจน โคพาลเมอร์ มอร์แกนโรเจอร์ แล้วก็ดีแคนไรส์ในขณะที่กองหน้าเนี่ยก็จะมี แอนโทนีกอร์ดอน จาร์ดโบเวน ฟิลโฟเดน โดมินิกโซลังกี้ แฮร์รี่เคน แล้วก็มาคัสแรดฟอร์ดนะครับ ซึ่งในรายของมาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยก็เริ่มทำผลงานได้ดีนะครับ หลังจากที่ย้ายไปร่วมทีมแอสตันวิลล่าถึงตอนนี้เจ้าตัวก็ทำไปแล้ว 4 แอสซิสต์ถึงจะยังทำประตูไม่ได้เลยก็ตามนะครับ ในขณะที่ อีธานวานเนรี่ของอาร์เซนอลเนี่ยก็น่าจะหลุดไปแบบเฉียดฉิวนะครับ ก็ มีกูรูหลายคนมองว่าเขามีดีพอที่จะเข้าไปอยู่ในทีมชาติอังกฤษชุดนี้นะครับ แต่ว่าบางคนก็มองว่ายังไม่ติดก็ดีแล้วนะครับ เพราะว่าทางอาร์เซนอลเองเนี่ยก็กำลังต้องการกำลังสำคัญ ถ้าจะพลัดจับผลูได้รับอาการบาดเจ็บขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องใหญ่ ถึงแม้ว่าทางบุกโยซาก้าก็ใกล้จะกลับมาเป็นตัวเลือกให้กับมิเกลเดต้าได้แล้วนะครับ แต่ว่าทางโทมัสทูเคิลเนี่ยก็อาจจะอยากดูมาคัสแรดฟอร์ดอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ว่าจะสามารถกลับมาแจ้งเกิดได้อีกครั้งหนึ่งไหม ถ้าเกิดว่ารอบนี้ติดทีมชาติไปแล้วไม่เข้าตา ผมว่ารอบหน้าเนี่ยจะเป็นโอกาสของอีธานมาเนรี่นะครับ ถ้าหากว่าดาวรุ่งคนสำคัญของปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยทำงานได้ยอดเยี่ยมต่อเนื่องนะครับ ต่อจากนี้ไปเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ขอบคุณนะครับ